สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการป้องป่วยพวกผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการป้องป่วยส่งผ่านทีวีดาวเทียมสิบสามสยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้า แต่ตอนนี้ถ้าใครสังเกตใน YouTube นะครับท่านสามารถ ดูรายการป้องป่วยของเราได้นะครับ ก็คือ เข้าไปแล้วก็กดหา กดหา ป้องป่วยภาษาไทยนะครับ เราก็สามารถดูได้ดูได้ทั้งวันทั้งคืน แต่ให้สังเกตดูว่าในรายการป้องป่วยเนี่ยครับมี รายการสามัคคีประชาชนสองหมอยกกำลังห้าที่ผมออกครับ ท่านสววรินทร์เทียมจรัสที่เป็นรายการดูดวงบ้านเมือง แล้วก็ตอบคำถาม แก้ไขปัญหาบ้านเมือง เอ่อ เราก็จะได้รู้เรื่องราวต่างๆนะ เอาละก็ เป็นเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้กันฟัง นะครับ ก็อ่ะ ก็มา ตอนนี้ก็มาเริ่มที่ โควิด ช่วงเปิดบ้านเปิดเมืองต้องดู ดูแบบบ่อยๆหน่อยครับจะได้เข้าใจนะ อ่ะวันนี้วันที่สิบห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้หายป่วยวันนี้ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสาม คน มีผู้ป่วยเพิ่ม หกพัน สามร้อยสี่สิบสาม คนเห็นไหมครับวันนี้ ผู้ป่วยหายจากโรงพยาบาลไป เป็นพันเลยนะครับ พันสาม นะ ก็เรียกว่าใช้ได้มีผู้เสียชีวิตลดลงต่ำกว่าห้าสิบนะครับเหลือสี่สิบห้าคน อ่าพวกเราช่วยกัน ช่วยกันบ้านเมืองจะได้ สบายสบายหน่อย นะ เอาอย่างนี้ ตอนนี้จะเห็นว่า ถ้าหาก ทุกคนไม่ใส่หน้ากากเลย มีใครติดเชื้อก็สามารถเอาเชื้อไปแพร่ให้คนอื่นได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือหนึ่งคนไปแพร่ได้เก้าคน นะ เพราะฉะนั้น ต้องอย่างนี้ครับ ถ้าหากทุกคน ถ้าสมมติว่าเราใส่หน้ากากคนติดเชื้อไม่ใส่เพราะไอใส่เราเรามีโอกาสรับเชื้อแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีภูมิต้านทานของร่างกายของเราเอง เราก็จะ เหมือนกับไปฉีดวัคซีนนะครับนะ แต่ทีนี้ถ้าเราลืมใส่แต่เขาใส่ เขาติดเชื้อเขามาไอแค่แค่ ผ่านหน้ากากเขาเราโอกาสรับเชื้อแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น พวกเราทุกคนครับช่วยใส่หน้ากากนะครับเผื่อเรา มีเชื้ออยู่แล้วเราไม่รู้เราจะได้ไม่ทำบาปทำกรรมไง นะ อ่ะ ถ้าต่างคนต่างใส่ตอนนี้ประเทศไทยส่วนมากต่างคนต่างใส่หน้ากากหมดแล้วครับ โอกาสรับเชื้อ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถ้าเก็บระยะห่างหกฟุต ก็ประมาณเมตรครึ่งอะไรนะ โอกาสรับเชื้อไม่มี อ่า อย่างนี้ครับเราถึงจะอยู่รอดปลอดภัย แต่วันนี้ตัวเลขมีผู้ติดเชื้อมีผู้เสียชีวิตสี่สิบห้าคนนี้ ก็ น่ายินดีแต่ว่ายินดีที่สุดต้องเป็นแบบประเทศจีน ศูนย์นะติดเชื้ออาจจะกี่คนเจ็ดสิบคนทั้งประเทศ มีประชาชนมี หนึ่งพัน สี่ร้อย ล้านคนติดโควิด เจ็ดสิบคนขนาดนั้นประเทศจีนยังจะเป็นเอาตายเอาเป็นเอาตายเลยนะเขาจะให้เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นท่องเที่ยวเขาก็ยังไม่ให้มาประเทศประเทศเรา นะไม่มาไม่เป็นไรเราก็อยู่ของเรา นะไม่มีปัญหา ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความดันโลหิตสูงซะหน่อย นะความดันโลหิตสูง พอเราเราพูดถึงความดันโลหิตสูงเราก็ต้องพูดถึง เรื่องราวต่างๆนะ เรื่องราวต่างๆของร่างกายนะครับ ก็พูดกันทั่วๆไปนะ คือเราไม่รู้หรอกว่ายมบาลคือใครหน้าตาเป็นอย่างไร แต่เรารู้ว่า เวลาคนตายเราก็คิดว่ามียมบาลมารับไปเนาะ เราก็ตั้งชื่อโลกนี้ก็ตั้งชื่อไปมัจจุราชพญามัจจุราช เพื่อที่จะมาเอาชีวิต คนที่ตายไป ทีนี้มีคนเปรียบเทียบกันว่า ใครที่มีความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูงนะ ก็เหมือนมีมัจจุราชเงียบ อยู่ในตัวเราตลอดเวลาไม่รู้อีจะเฮี้ยนเมื่อไหร่จะพาเราไป ไปท่องแดนมฤตยูอะไรไม่รู้เนาะนะ ความดันโลหิตสูงเนี่ย คือสูงแบบต้องระวังแล้วก็คือ ตัวล่างเก้าสิบตัวบนหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แต่เกิน ตัวบนเกินหนึ่งร้อยสี่สิบหรือตัวล่างเกินเก้าสิบก็เรียกว่า นับว่ามีความดันโลหิตสูงซึ่งซึ่ง เปรียบเทียบเหมือนมีมัจจุราชตามหลังเราไปตลอดเวลาว่า เขาจะเอาเราไปเที่ยวหรือยังอย่างนี้ครับนะ ก็เอา ไม่ไปนะนะทีนี้เราก็ดูมา จะให้รู้ว่าถ้าวันไหนเราจะพัดจะผูไปวัดความดันอย่างเงี้ย แบบ ช่วงนี้ไปฉีดวัคซีนนะถ้าเกินหนึ่งร้อยหกสิบเขาไม่ฉีดให้ อ่า เขาบอกไปหาหมอเอาความดันให้ลงมาให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อย ไปฉีดวัคซีนนะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาบอกว่า พอเรามีความดันโลหิตสูงเราก็ต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดีนะ ก็มา ความดันโลหิตสูงตั้งแต่ถ้าเก้าสิบ ร้อยสี่สิบ หมอยังจะไม่ให้ยาหรอก นะหมอจะให้วิธี ทำยังไงให้ความดันโลหิตไม่สูงขึ้น ตั้งแต่ออกกำลังกายไม่กินเค็มอะไรต่ออะไรก็ว่ากันนะ เราก็มาบอกว่า เรามาเปรียบเทียบร่างกายของเราแล้ว ร่างกายมนุษย์เนี่ยครับ มันก็เหมือนอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งเลยนะ คือประเทศประเทศหนึ่งเลย คนเราหนึ่งคนเนี่ยเหมือนประเทศประเทศ มีเซลล์เปรียบเหมือนประชากรของโลก เราเนี่ย หกสิบล้านล้านเซลล์ ตัวเราเนี่ย มีสิ่งมีชีวิตน้อยๆที่เรียกว่าเซลล์อยู่ในตัวเรา หกสิบล้านล้านเซลล์เกือบประเทศเกือบประเทศไทยเลยนะประเทศไทยเรามีพลเมือง หกสิบเจ็ดล้านหรือเจ็ดสิบล้านคนเห็นไหม เราหนึ่งคนเนี่ยเปรียบเหมือนประเทศไทยหนึ่งประเทศเลยนะครับ มีสิ่งมีชีวิต อยู่เหมือนเป็นประชาชน หกสิบล้านล้านเซลล์นะ ทีนี้ พอมีอย่างนี้ ประเทศก็เหมือนกัน ก็ต้องมีระบบนะครับมีระบบ ระบบอาหารปรับระเบียบอาหารระบบเชื้อเพลิง ทุกอย่างมีหมดร่างกายเราก็เหมือนกันนะ ร่างกายก็มีระบบ รับอาหารจ่ายอาหารระบบเชื้อเพลิง เพื่อให้ ร่างกายเรามีพลังงานไว้ใช้ แต่ว่าร่างกายเก่งมีพลังจิตและพลังสมองด้วยสามารถคิดอ่านทำงานได้สารพัด และ เราก็มีระบบ อากาศด้วยนะ รับออกซิเจนมาเข้าโรงงาน เอาออกซิเจนใส่เข้าไปในเลือด แล้วก็ เอา คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากเลือด หายใจออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับอย่างนี้เป็นระบบที่ร่างกายมันทำตลอดเวลาก็เหมือนกับ ระบบของโลกเนี่ยก็จะมีการกรองอากาศเสียผ่านอากาศเสีย แต่ตอนนี้โลกกำลังสะสมอากาศเสียมากขึ้นก็ต้องตกลงกันว่าทำยังไงให้มันน้อยลง แต่ร่างกายเราก็จะจัดแจงให้ จะจัดแจงไม่ได้สมองก็สั่ง เวียนหัวอาเจียนคลื่นไส้ นะครับอ่ะแล้วจะได้ยังไง ในระบบ ของเมืองก็ต้องมีท่อระบายน้ำเสียถูกไหม มีประปาเอาน้ำดีเข้าแล้ว พอใช้ไปก็จะเป็นน้ำเสียก็ต้องถ่ายออกระบาย ลงแม่น้ำลำคลองปล่อยออกไปของร่างกายคนเหมือนกันนะครับ เราเติมน้ำให้น้ำให้ร่างกายมันสดชื่น เซลล์ก็จะได้ใช้น้ำอะไรต่ออะไรแล้วพอหลังจากใช้แล้วก็จะเป็นน้ำเสีย ก็ขับออกมาทางเหงื่อ ปัสสาวะออกมาหรือหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออก นะครับ ทีนี้ ร่างกาย เดี๋ยวก่อนเมืองก็ต้องมีตำรวจ คอยขจัดขโมยขโจรมีทหาร ไว้ทำลายศัตรูผู้รุกรานใช่ไหม ร่างกายเราก็เหมือนกันนะครับ เราก็มีระบบน้ำเหลือง ก็คือระบบทหารนี่แหละครับที่คอยขจัดจุลินทรีย์วัด พวกแบคทีเรียเชื้อราวัคซีนเออไม่ใช่ เอ่อไวรัส ที่ทำลายหมด เรามีระบบน้ำเหลืองที่แข็งแรง การทำลายเชื้อโรคก็จะดี นะครับเราทหารพวกนี้ไปทางไหน ก็ต้องไปตามเส้นเลือดนะ ถ้าของเราก็ไปตามถนน ไปตาม เรือไปตามแม่น้ำบินไปในอากาศไปตามเครื่องบิน นะครับ ก็ระบบพวกนี้มันก็จะเหมือนกันเลยนะตัวของเราเนี่ย หนึ่งคนมีพลเมืองหกสิบล้านล้านคน หกสิบล้านล้านคนถึงมากกว่าของเรานะ คนประเทศไทยมีหกสิบล้านไม่ใช่ล้านล้านนะครับขอโทษ นะ ตรงนี้ การออกแบบ บ้านเมืองที่ธรรมชาติทำมาเนี่ยทำมาได้ละเอียดละออกว่าที่เราออกแบบบ้านเมืองของเราเยอะแยะหมด นะ ทีนี้ พอเรามาถึงนี่เราก็ดูการออกแบบเฉพาะเจาะจง ระบบเส้นเลือด ระบบเส้นเลือด เส้นเลือดนี่ ออกจากร่างกายออกจากหัวใจเป็นเส้นใหญ่นะ ตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลงไปจะถึงสุดปลายเท้าปลายนิ้ว นะครับ พวกนี้ครับจากเส้นเลือด ใหญ่ก็ไปเป็นเส้นเลือดฝอย เส้นเลือดฝอยเพื่อจะไปส่งเซลล์ทุกเซลล์เลยนะครับ แล้วก็มีเส้นเลือดฝอยของเส้นเลือดแดงที่ออกจากหัวใจใช่ไหม หลังจากมัน จ่ายให้ปอด เอาออกซิเจนให้เซลล์แล้วมันก็เอาคาร์บอนไดออกไซด์ใส่กลับมาคืนเป็นเลยเส้นเลือดดำเส้นเลือดดำเนี่ยครับก็จะไหลจากเส้นเลือดฝอยก็ค่อยรวมรวมเป็นเส้นเลือดใหญ่ เข้าตับกลับปอด ไปหัวใจอย่างนี้ ก็เป็นวงเวียนก็จะหมุนไปอย่างนี้ครับ ก็จะยังไง ก็ให้รู้ว่าระบบท่อของเราเนี่ยของร่างกายเราเนี่ยครับ ก็เห็นอย่างนี้นะ ประมาณหนึ่งแสนหกหมื่นกิโลเมตร เส้นเลือดในตัวเราเนี่ยเอามาต่อต่อกันเนี่ย จะได้ประมาณหก หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ก็เรียกว่าเป็นระบบประปาใหญ่เลย นะ ทีนี้เราก็ต้องว่า แล้วระบบประปาของร่างกายเนี่ยมันยังไงอ่ะหนึ่งหนึ่งแสนหกหมื่นตารางกิโลเอ้ยกิโลเมตรเนี่ยครับ มัน น้ำเลือดในท่อไปได้ไงมันก็ไปด้วยปั๊มเลยครับต้องมีปั๊มน้ำปั๊มน้ำนะครับ แม่ปั๊มก็ต้องเพิ่มความดันเพื่อให้น้ำมันไหลผ่านหัวใจไอ้ตัวปั๊มก็คือหัวใจนั่นแหละ นะครับเลือดทั้งหมดมานี่อยู่ในเลือดลงปั๊มเลยนะครับ ปั๊มทีเดียวนะเลือดไหลไป หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรเลยนะ แล้วตกลงแล้วเลือด แล้ว เลือดที่มันมีอยู่ที่อยู่ในท่อเนี่ยมันใครทำให้มัน แรงผลิตน้ำก็คือตับ นะตับ ได้น้ำมาจากกระเพาะได้ไหนๆมันก็จะกรองให้มันสะอาดก่อน แล้วจึงจะส่งเข้าไปในกระแสโลหิต พอกระแสโลหิตผ่านไปใช้ไปใช้ไปก็มีของเสีย สารพิษต่างๆก็ต้องมาผ่านโรง โรงกรองน้ำก็คือไต ที่บำบัดน้ำเสียนั่นแหละ ของเสียไตก็จะขับออกมาหมด นะครับ ถ้าไตขับเยอะ มันก็ ขับออกทางผิวหนังเรียกว่าไตอันที่สองของร่างกายนะ นะครับ ไอ้นี่ต้องรู้นะครับระหว่างที่ร่างกายเราเนี่ย ระหว่างน้ำไหล หมุนไปทั้งตัวเนี่ย สถาน ประปาของเราเนี่ยจะมีการเติมสารเคมีสารอาหารให้เลือด นะครับ ก็คือแหล่งพลังงานนะครับ ที่ปอดเติมออกซิเจนรับ คาร์บอนไดออกไซด์กลับนะครับ นะเรามีต่อมไร้ท่อเขาเรียก endocrine นะครับที่เติมฮอร์โมนให้ร่างกาย ระบบท่อประปาของร่างกายของของมนุษย์เนี่ยครับ เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานเบิ่มเทิ่มเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดแรงดันในหลอดเลือด นะ โดยหัวใจตัวเดียวเนี่ยครับเป็นแม่ปั๊มฉีด เลือดให้ไปเลี้ยงร่างกายทั้งร่างกายเลยนะ นะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่า ร่างกายเต้นครั้งหนึ่งหนึ่งตุ๊บเนี่ยครับมันเกิดอะไรขึ้น มันเต้นครั้งเดียวนะครับเลือดแดงที่ในหัวใจเนี่ยก็ถูกบีบผ่าน นะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง ของเส้นโลหิต หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรก็คือ ก็ไป แปดหมื่น กิโลเมตรครึ่งหนึ่ง นะ ทำไมถึงพูดไปอย่างนี้ เพราะว่า ออกจากหัวใจมันไปเส้นโลหิตแดง เส้นโลหิตแดงเรามี ทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่น ตารางเอ้ยกิโลเมตรใช่ไหม ก็เส้นเลือดแดงก็มีหนึ่งก็แปดแสน เออแปดหมื่น แปดหมื่นกิโลเมตรแล้วก็เส้นเลือดดำก็แปดหมื่นกิโลเมตรนะครับ ไอตอนเลือดปั๊มออกมาเนี่ย ไป แปดหมื่นกิโลเมตรแล้วตอนเลือดไหลกลับก็ผ่านเส้นเลือดดำมา ท่อท่อรับเส้นเลือดดำนะครับก็กลับมาก็แปดหมื่นกิโลเมตรครับ อ่ะ เรารู้ละออกจากหัวใจไปเลี้ยงร่างกายหมดเรียบร้อยพอมาถึงขากลับ เส้นเลือดดำเนี่ยครับ ก็รวบรวมจากร่างกายรวมรวมมา ส่งเข้ามาในปอด ปอดก็จะคาย คาร์บอนไดออกไซด์ทิ้งแล้วก็รับออกซิเจนเข้ามา พอออกซิเจนเข้ามามันก็ไปที่หัวใจฝั่ง ที่รับเส้นเลือดรับหลอดเส้นเลือดแดงมา แล้วหัวใจก็ ปั๊มออก ปั๊มออกไปนะ ตกลงเข้าใจเนาะ ทีนี้อธิบายนิด หัวใจคนเรามีสี่ห้องนะ ทุกอย่างหัวใจบีบครั้งเดียวมันทำงานพร้อมกัน พร้อมกันยังไงอ่ะลองดูนะ คือเลือดมันจะไหลเวียนหมดทั้งร่างกายตลอดเวลาถูกไหม หัวใจเรามีสี่ห้อง พอเราบีบปุ๊บ บีบทีเดียวนะครับ ห้องที่มีโลหิตแดงอยู่เต็มห้องเนี่ย ก็จะส่งออกซิเจนส่งสารอาหารส่งฮอร์โมนไป หล่อเลี้ยงร่างกายเวียนหมุนไปแล้วก็ รับเส้นเลือดดำกลับมานะ เอาครับ สมมุติสมมุติคนเราเฉลี่ยการเต้นหัวใจสัก นาทีหนึ่งนะเต้นเจ็ดสิบสองครั้ง ก็โอ้โหถ้านับไปเป็นปีนะปีหนึ่งก็เต้นสักสามสิบเจ็ด สามสิบแปดล้านครั้งอะนะ ก็ให้รู้ว่าหัวใจทำงานตลอดเวลา แต่ทีนี้เราดูว่า หัวใจเต้นครั้งหนึ่งเนี่ยนะ หัวใจเต้นครั้งหนึ่ง มัน มันจะปั๊มเอาเลือดเวียนเข้าไปในเส้นเส้นโลหิตแดง แปดหมื่น กิโลเมตร หัวใจมัน มันก็ต้องเหนื่อยหนักเลยนะ แต่ความจริงไม่ใช่ครับ ตอนทุกครั้งที่มันเต้นเนี่ยมันมีระยะมันหยุดเต้นนะมันมันพักนะครับ นะครับ ทีนี้ หัวใจจะต้องอยู่ในลักษณะที่ร่างกายแข็งแรง แข็งแรงคืออะไร คือ ไม่เต้นเร็วเกินไป เต้นเร็วเกินไปกล้ามเนื้อหัวใจมันจะใหญ่ขึ้นนะเขาเรียกหัวใจโต นะ ทีนี้ ร่างกายเราถ้าเราแข็งแรงหัวใจเต้นแค่เบาๆ บีบเบาๆเลือดก็ สามารถ ส่งออกไปทั่วร่างกายได้แล้วนะ อย่างนี้หวังว่าคงจะเข้าใจ ทีนี้ เราก็มาพูดถึงว่า การที่จะอะไรจะให้มันอยู่ดีอะไรต่ออะไรนี่ให้รู้นะครับ ร่างกายมันต้องมีค่าใช้จ่ายของมันเหมือนกัน นะแรงงานพลังงาน แล้วพวกพลังงานที่ได้ก็ได้มาจากอาหาร การออกกำลังกายอะไรต่ออะไรนะครับ ทีนี้มาถึงว่า ร่างกายเนี่ยปกติปกติมันต้องมีความดันโลหิตสูงพอสมควรอยู่แล้ว นะ ร่างกายจะได้ทำงานดี หัวใจบีบทีเดียวส่งเลือดไปเลี้ยงได้ร่างกายทั้งทั่วร่างกายรวมทั้งสมองด้วย ในอย่างนี้ เป็น เหตุการณ์ที่พวกเราควรจะเข้าใจได้ นะครับ อ่ะพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวเราจะพูดถึงธรรมชาติของหลอดเลือดครับ